สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นกเงือกแสนรู้เพียงตัวเดียวในโลกชื่อมะแอ โชว์ลีลาการเดาะตะกร้อกับทหารที่ฐานปฏิบัติการทหารพรานนาวิกโยธินจังหวัดนราธิวาสจ่าเอกดำรงพันทูปเป็นผู้ดูแลมะแอตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บจากชาวบ้านในอำเภอรือเสาะ มะแอได้รับการดูแลจนสามารถบินและเดินได้มีนิสัยสนชอบจิกเสื้อผ้าทหารแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประทับใจคือความสามารถในการเดาะตะกร้อด้วยปากอย่างคล่องแคล่วกิจกรรมเดาะตะกร้อเกิดขึ้นทุกเย็นหลังทหารเลิกงานมะแอจะบินมาร่วมสนุกโดยไม่ถูกกักขังปล่อยให้ใช้ชีวิตอย่างอิสระภายในฐานและพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากเดาะตะกร้อแล้วมะแอยังชอบอาหารหลากหลายเช่นมะละกอสุกองุ่นข้าวเหนียวลาบส้มตำและไข่เจียวแสดงถึงความผูกพันกับมนุษย์และธรรมชาติมะแอกลายเป็นขวัญใจของทหารทุกคนสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพระหว่างมนุษย์กับสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ไม่ชุดนี้ไปเอาที่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมที่เขาพูดไปเพราะว่าหมอไป